อย่าเพิ่งลุกสิ
ยังเจ็บอยู่หรือเปล่า
ไม่เจ็บแล้ว
ฉันลืมขอบคุณเธอสำหรับเรื่องวันนี้ แล้วก็เรื่องที่ต้องเจ็บตัวเพราะอันธพาล วันนี้ฉันมีความสุขมากจริงๆ ฉันไม่ได้มีความสุขแบบนี้มานานแล้ว
ตราบใดที่เธอมีความสุข ถึงแม้ฉันจะโดนต่อยสักสองสามหมัด มันก็คุ้มค่าแล้ว
แต่ตอนที่เธอโดนต่อยมันน่ากลัวมากๆเลย ฉันกลัวจริงๆนะ
มีบางอย่างแปลกไปนะ ฉันเห็นเธอในด้านมืด
ด้านมืดเลย เพราะเฟิงเถิง ทำให้ฉันพบว่าฉันเคยมีความรักที่ฉันเคยมองว่าสวยงาม ตอนนี้ได้ตกหลุมรักแต่ว่า มันได้กลายเป็นความริษยา ฉันเริ่มอิจฉาผู้หญิงที่เขารัก และเริ่มคิดที่จะทำให้พวกเขา เลิกกัน นี่คือด้านมืดของหลี่สู้ ฉันกลายเป็นคนที่น่ากลัวจนจำตัวเองไม่ได้
และตอนนี้ล่ะ เธอพบว่าตัวเองได้ตกหลุมรักแล้วเปลี่ยนไปจากเดิม เธอยังอยากจะรักต่อไปไหม
ถ้าฉันจะคบใครสักคน แต่ไม่มีพลังด้านดีที่จะยืนหยัด แล้วจะมีประโยชน์อะไรที่จะรักคนนั้นต่อไป
พลังด้านดีที่พูดไปคืออะไร เธอมีความสุขจริงๆใช่ไหม ตอนที่อยู่กับฉัน นี่คือพลังด้านดีหรือเปล่า
เฟิงเถิง ทำให้พลังด้านดีฉันหายไป แต่ฉันอยากจะมีความสัมพันธ์ที่มีความสุข
เออ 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 เออ